it became the normal rush. No more uh, any travel, no more alcohol. ทีตมเหล้าทีเห็ดเหลาของภ<อ><อ>าคเหนาอเอาใส่เห็ดงามดองเนาะใส่กินไม่ใส่งามดองหรือมีงานต่างๆเขาจะเรามาักใส่เหลาขาวเนาะใส่เหลาขาวในงานดองนเนาะเหล้าก็จะเล่นมาเนี่ năm cơm có thử cáiความเย็น อายห่อนนี่ถึงความเย็น นี่เอาไว้สำหรับเห็ดมัดแครน่ะเอาไปต้าก็ได้หน่อยเนาะเอาไปต้าก็ได้เขาจะเห็ดผาเห็ดผาแพ่เห็นไหมแม่เนาะแน่น่อ๋อจำได้เขาจะเอาเห็ดผักตโตะแม่นอ่อ เพชรซิ้นก็ได้บอลซิ้นก็ได้คันเขาเฮาจะาไปตำแล้วเฮาเพ็ดเส้นมันน้อยไหมอ่มันน้อยแล้วเฮาก็เอาไปทับน้ำาแล้วมาต้มน้ำข้าวเจ้าซะแล้วกนลงคันซะเอ่อเพื่อให้มันเขื่อนแค่แล้ม ต้มย้อมนะอ mm. right? uh, um, okay. you hmm? uh, mm ัน hmm. นั้นแม่นอันเดียวกันไหนบ่แม่นอันเดียวกันไฟไฟจันไฟอันอันเข็มจักนั้นย้อมเมื่อกี้นี้กินกระล่อนไว้ไฟมีกินดีบ่ร้ล่อนเขาเขาต้มด้วยน้ำน้ำเนี้ยก่อนน้ำดอกไม้น้ำนั่นงไหมบอกรามักซีได้ถ้ากต้มน้ำซีนั้น